แต่มันรู้ ไกลเกิน คือยังมาทางนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่กับฝูงนกนางนวล
<laughs> คือไม่ตอบคำถาม เฮ้ยฝูงนกนางนวลที่ไหน
ตอนนี้
อาตามิ ชิซุโอกะนะคะ คือนกมันบินน่ากลัวมากพี่สาว
จริง
สรุปมันคือนกจริงๆน่ากลัวมาก
แล้วมันอยู่เป็นแบบ
อันนี้คือเดือนพฤษภากลางเดือนนะคะ
ทั้ง ทั้งประเทศอะ
อุ้ยอ่ะ
อืมเออจริง
น้ำมันสาดขึ้นมา กลางเดือนพฤษภาพฤษภาอะไรอะพฤษภามาจากไหน กุมภาเฮ้ย
สบายเลย
เดือนกลางเดือนกุมภาที่แปลว่าร้อนมากเหมือน เหมือนเข้าสปริงแล้ว
จริง
เออ ไม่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 ร้อนเท่า summer แต่ก็ร้อนเท่าสปริงอ่ะ เออ ยี่สิบองศาป่ะวันนี้
อืมตอนนี้ยี่สิบสอง
อืม ตอนนี้ก็มานั่งโง่ตรงนี้ซึ่งก็ไม่มีใครยังไม่ยังไม่ได้กินข้าวเป็นจริงเป็นจังสักที บ่ายโมงแล้ว เออ จะบ่ายสองแล้ว อืม คือตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่
นางงง
เพราะอะไร เพราะไม่เช็คเวลารถไฟ ก็เลยต้องนั่งรอเนี่ยสิบห้านาที
อืม
หรือยี่สิบนาที
จริงแต่มันไม่มีใครเลย
ไม่มีใคร เต็มเลย ตลก แล้ววันนี้มีแต่คอนเทนต์ คือออนเซ็นก็ไม่ได้ไป โดนคุณลุงในร้านซูชิชวนคุย
แต่เขาชอบ
แต่ซูชิอร่อยมาก
อืมเขาอืมอร่อยมาก
ซูชิอร่อยปะ สี่จุดห้าดาว สมควรได้รับ
แบบเนื้อมันหนามากอะ
เออ
ตัดให้แต่ละคำ
เรามา recap ดีกว่าว่าเราแบบไปอะไรมา ก็คือไป
ไม่ตั้งแต่เช้าอ่ะไม่ตั้งแต่เช้าอืม
อีสวนพัมไม่มีไม่ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้าที่กูกระโดดขึ้นไฟ
ชิราโนะมาจิอืม
กระโดดขึ้นรถไฟได้คนเดียว เดียว
เจอกันข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้ามึงแล้วตอนแรกกระเป๋าฉันไม่ไปด้วย
งง อยู่ก็เกิดรีบอะไรขึ้นมา
กลัว
อยากไปคนเดียวเลย
กลัว กลัวไม่ถึงอาตามิ
แล้วตอนนี้ต้องมานั่งรอ
แล้วแล้วไงต่อแล้วเราไปยังไงต่อแล้วเราก็มาถึงอาตามิ แล้วเราก็ไปดูทะเลแล้วก็มีแต่คู่รักแล้วก็แต่ว่าคู่รักมีแต่วัยรุ่นนะแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยโอเคเราเราไปดูเอ่อต้น
เออ เออ จริงเหมือนอยู่คนละที่
ต้นไม้กันดีกว่า ต้นไม้ไม่มีคู่รักเลยเอ้ยมีคู่รักแต่เป็นคู่รักอีกวัยหนึ่งคือคนแก่
จริง
มีแต่ลุงป้าป้างงอ่ะแล้วแบบคนละ feel เวอร์อ่ะแล้วอะไรอีกต่อแล้วแล้วเสร็จเราแต่ต้นไม้เราก็คาดหวังว่ามันจะบาน
จริง เออเป็นสีชมพู นี่มันมีแต่แบบกิ่งอะ
แล้วไงต่อแล้วเราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบไปไปแช่ออนเซ็นเดี๋ยวเราไปว่ากันนะเราไปกินข้าวก่อนเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ <laughs> เออโอเคไปกินข้าวเออมีเวลาประมาณครึ่งมากกว่าครึ่งชั่วโมงด้วยนะตอนนั้นนะ
เออเออเออ
อืมไม่เป็นไรหรอกมันก็กินเสร็จตั้งนานแล้วแหละลุงชวนคุยไม่หยุดเลย เหงา
จริงคุณลุงเขานั่งอยู่คนเดียวในร้านอะ
แต่อันนี้แต่อร่อยจริงๆนะ
ต้องคุยกับเขาเออเออเออ
มันมีอะไรแต่เมกุโระอร่อยเมเมกุโระเออเมกุโระอร่อยมากุโระเมกุโระมาจากไหนก่อนนะ
อืมมามากุโระ
<laughs> มากุโระอร่อยมากเนื้อหนา
อืม
แต่แบบสมควร สี่จุดห้า ดาว
อืม
ใครจะไปตามตามเชิญ ใช้คำว่าเชิญ เออแล้วก็จะไปออนเซ็นทีฟ้ามืดละ ลุงกว่าจะปล่อยกูออกมา ฟ้ามืด มืด ไม่กล้าลงไม่กล้าลงไปแช่ออนเซ็นเดี๋ยวเพราะมันจะออนเซ็นแบบวิว
ไม่แล้วกว่าจะเจอออนเซ็น
ทะเล ตลกเกิน
เอมี่ปั่นออนเซ็นอยู่กลางทะเล งงมาก
มันจะเลิกคอนเทนต์ตอนกี่โมงวะ คือไม่ได้ตั้งใจจะคอนเทนต์น่ะ
จริง
มันจะแบบเอ้ยชิวๆเออแล้วไปดูออนเซ็นมีแต่ลุงลุงป้าป้าเหมือนเดิม
แล้วตึกออนเซ็นก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละ จริง
แล้วแล้วมันแต่มันน่ากลัวมากวิววิววิวทะเลมันน่ากลัวจริงๆไม่กล้าดูเพราะมันเป็นแบบออนเซ็นวิวทะเลอ่ะเออก็เลยไม่กล้าลงนะคะตอนนี้ก็เลยต้องมานั่งจ่องอยู่ตรงนี้
เออเออเออ มืดแล้วก็ไม่มีอะไรเลยอะ จริง ตลกอ่ะ
แต่คนอื่นคนอื่นสงสัยว่าเราขำอะไรนักหนาก็ไม่รู้โอ้นั่นแหละเดี๋ยวเราไปทำอะไรอ่ะไปไปเศร้าๆที่สถานีอาตามิแล้วเราก็จะกลับบ้านแต่ว่าเราจะไปซื้อโอมิยาเกะโอมิยาเกะป่ะถูกป่ะอยู่ๆก็ลืมภาษาญี่ปุ่นตัวเองเออเราดูโอมิยาเกะแล้วเราก็จะลาก่อยแล้ว
เออจริง ถ้ามีอะไรอืม
อืมสรุปไม่ได้อะไรไหมวันนี้ได้กินอาหารอร่อย
เออเออเออจริง
ที่เราเปลี่ยนบรรยากาศการกินจากที่จริงๆแล้วกินที่โตเกียวก็ได้แต่เราอาจจะไม่ได้ feel ไง
จริงแต่ต้องนั่งมาถึงแบบถึงสองสามชั่วโมง
แต่เราจะไม่ได้เดี๋ยวเราจะไม่ได้ feel ทะเลไงเดี๋ยวมันจะไม่สดไง
เออเออจริงจริงจริงเออก็จริงนะแต่ว่าน่าจะถูกกว่าโตเกียวแล้ว
เออใช่ใช่นี้ถูกกว่าแน่นอนแต่ก็คือกูนั่งมาไกลมึงรวมค่าตั๋วแล้วกูว่าคือกินโตเกียวเหอะจริง
เออว่าจริงค่าตั๋วสองพันเยน
มาส่งมาเย็นเพื่ออะไรไม่รู้เพื่อเพื่อนกทุกอย่างแล้วทุกอย่างเป็นชีวิตเป็นคอนเทนต์งงมากคือ
ไปกลับด้วยนะก็เป็นสี่พันเยนอะ
แล้วประเด็นคือทุกคนกลับไปดูคลิปทุกของเรานะทุกคลิปไม่มีอะไรคอนเทนต์เท่าวันนี้แหละ งง เอองงจริงอืมโอเค
ตลกอ่ะ อืม
มากับอาตามิแต่ว่าตอนนี้นั่งรอนั่งจ่องก่อนนะโอเค
จริง